วัสดีทำอะไรอยู่
ไม่ได้เพิ่มเสียงเลย
ไม่ได้เพิ่มเสียงดี
เออ แน่นอน
เล่นตัวอะไร
ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ
เล่น10 10ไหม
10 10เหรอ
10 10 กำลังมันเลย
เดี๋ยวดูก่อน The fucking asshole
อย่าด่าคนในนี้
ไม่ได้ด่าเลยหรอก
คีนะเอ้ย
คิกซี่ก็คิกซี่
คีซี่
ที่เราพูดไม่ใช่อะไร แค่ว่าเขาให้ XP อันนี้มันน้อยไปหน่อย
ก็ไม่ได้น้อยนะเอาตัวอัพตัวอะไร
มันต้องใช้อัพเยอะกว่านี้ ลิเลียน
เออ เอ้ยคี นี่ไหม
ขี้สิ
ไม่ นาตยาไม่มี XP เลยเหรอ
ฮะ
นาตยาได้มี XP จริงสิ
มีแค่300อ่ะ แต่ใช้600เอาเป็นว่า ความจำเสื่อมไปก่อนแล้วกัน
ไปไฟ XP นาตยาไหม
เออ โอเค ขอแค่ไม่มีคนมาแย่งเล่นเตี่ยวเซียนก็น่าจะได้ อิลูเมียเราเพิ่ง6หรือว่าเราจะเล่นอิลูเมีย อิลูเมียมีคนแย่งเล่นเยอะ
ว่านาตยาก่อนนะนาตยาไม่มีคนแย่งเล่น
เดี๋ยวนะ หาอะไรทำแป๊บนึง
เป็นไร
ไม่ใช่อะไร
ตายแล้วว่าตาย
การที่เราอัดคลิปนี้ไม่ได้มีสาระหรืออะไรเลย
ใช่เราแค่ต้องการ
มีแต่เสียงหัวเราะ
เราแค่ต้องการให้รู้ว่าเราก็จะเล่น10
ดูก่อนตัวละครในอนาคตที่เราจะซื้อ <laughs> ตัวละครเยอะมากเลยอะ
ไม่ดีเหรอเยอะอะ
ไม่ มันเราต้องเลือกให้ได้ว่าเราจะซื้อตัวไหนดี ซึ่งตอนนี้ตังค์ก็ยังไม่พอ แล้วเราก็บูดมากๆ โอ้โห รูปโปรไฟล์ แบบเราจะบิด
เรามีรูปโปรไฟล์เป็นล้านๆแล้วจะเอามาเพิ่มอีกทำไม
จับคู่ แล้วก็ไป
เซ็กซี่สกิน
ออฮีออฮี จำได้ว่าเฮิร์ตมี skin นี้หรือเปล่า
อารมณ์เสียอยู่เหรอ
เครื่องเก่าป้าเรามี skin นี้แล้วก็เครื่องเก่าป้าเราก็มีอารัม
มาคุยกับคริสซี่
ไอริสุพรรณมัจฉา แล้วก็มีอารัมด้วยเราอวดเยอะเกินไปแล้ว
ใช่ก็อดเยอะเกินไปแล้ว
แล้วก็มีเบียน่าด้วย
เราขออดก่อนด้วยว่า
แล้วเราก็มียุ้ยด้วย ซึ่งได้มาได้ไงก็ไม่รู้ แล้วก็จับคู่ได้เลยด้วย
โอเคก่อนเล่นอะไรเราขอเล่น
แปด
นาตยา แล้ว
มีไม่อยากปล่อยบอลเกงกี่
ไม่มันเล่นสนุกดีเข้าใจไหม
ออก
ใช่เล่นมันต้องปรับอีกเรื่องนาตยาด้วย
แต่เตี่ยวเส้นเป็นตัวเดียวที่เราอัพสุดอะ
แต่ว่านาตยาเป็นตัวเดียวที่กรต้องการฟันที่เรากรชอบเล่น
ไม่ถึง 0.5 วิ
และแทบไม่มีคนแย่ง
เตี่ยวเซียนเราอะ10เลยนะหมี
แต่มันไม่มีแต่มันจะมีคนแย่งไง
ไหนคนแย่ง
โอ้กูไม่มีจริงด้วย
เอางั้นเอาเตี่ยวเซียนไปก่อนไหมล่ะหรือจะเอานาตยา
นาตยาอะไรเดี๋ยวแล้ว
โบนรกยังไม่ได้อัพเลยโอ้ยังไม่ได้อัพเลยอ่ะโอ้ทำยังไงดี
ทำที่
ทำใจ
ทำใจ ทุกคนต้องทำใจ
ฮะ หมู PM จะคิดว่า
ก่อนอัพไม่ยากเอ้ยก่อนอัพไม่สุดได้ไหมอยู่
ได้เราเล่นมาบ่อยแล้วเราเตี๋ยวฉันก็เป็นลูกรักเราด้วย
แล้วไหมลูกกงวิญญาณมันจะต้องมีควันแล้วเวลาเราเลื่อนไปถึงสุดมันต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นแล้วเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลง
ทอร์นาโดเพลิงไงไม่ใช่ทอร์นาโดเพลิง นี่ไง
The crows cry as the moon hides behind the clouds.
เราขอแค่ทีมอีกข้างเลี้ย
เราต้อง เดี๋ยวเราต้องไปตัดส่วนที่ไม่สำคัญออก
สะ เลียไหมโอ้ก็
เราจะตัดช่วงต้นคลิปไหมหมี
ไม่เราไม่ตัด
หรือว่าเราจะตัดช่วงท้ายคลิป
เราไม่
หรือว่าไม่ตัดส่งไปแบบนั้นเลย
ใช่แต่ต้องส่งมาใน YouTube พอลิง ไม่เป็นไรหรอกใครจะ
เดี๋ยวเซียนสิบอ่ะ
ก็แค่เตี๋ยวเสีย้
อู
นาตายาสุดมึงเลยโอ้โหคนไม่ค่อยเล่นนาตายากันนะเนี่ย
นานๆทีจะเจอคนเล่นแล้วก็ศูนย์เหมือนกันด้วย
ใช่
ดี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 ตัวแบกของทีมมีศูนย์
ตัว
อันนี้คือเดอะแบกของจริง
แบกของจริง
อันนี้สิเราต้องรีบออกจากบ่อนรกถ้าเรายังไม่อยากกลายเป็นส่วนหนึ่งกับหลุมดำ
ก็ตึงกระดุมดำ โคจะว่าไป
แล้วก็มีอุกกาบาตพระมหาเทวีเจ้าด้วย
วัดพระมหาเทวีเจ้า
เราคิดว่าเราคงไม่อยากไปพากย์เกมแข่งแล้วแหละ
ไม่ที่รู้คือเราจะไม่อัดนานเราจะอัดแค่ประมาณ7 นาทีก็พอ
อู้อีกแค่ไม่กี่นาที
ก็ไม่หรอกแค่จบเกมเนี่ยพอแล้วก็ไป
อู้นานนะ
อัดเกมอื่น
เพราะว่ากว่าเราจะพูด สังคายนาอะไรนิดหน่อยก็5 นาทีแล้วอะ
แล้วแค่ส่งไปทาง YouTube ไง
แล้วก็บูด
แล้วให้เพิร์ดได้เปิดเอง
เพราะมันยังไม่ยอมเสิร์ชชื่อเราเองเลย
เพราะว่า ไม่ส่งลิงก์ไป
เนตเยลูกตาลไง
ส่งลิงก์ YouTube ไปโอเคไหม
เสาไฟบนทางด่วน
โอเคไหมก่อน
GD ตีดเทพีจันทราเทพจันทราหรือเปล่า
มันมาจากคุณรักจังเลย
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
หัว
สภาพแต่ละคน 96 98
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
หูจะแตกแล้ว หูจะแตก
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
เดินไม่ไปเดี๋ยวซื้อนี้ก่อน
5 วินาที
ไม่ได้แอปหอยช้างเยอะๆย่า อัพแค่งาช้างไม่ได้อัพหอยช้าง
ไม่ได้อัพอะไรเลยก็คือตัวเปล่า จะว่าตัวเปล่าก็ไม่ใช่
ว้าวลอเลี้ยว0 บาทลอเลี้ยว0 บาท
อยากได้บอลเก่งกี่จังเลย
โอ้ยมหาเทพลำสองหัว
มหาเทพ
โอ้โหกิงกิ
โอ้
โอ้แรงมาก
ไม่ใช่บอลเก่งกี่อันนั้นมันคือ พลัง
กระสุนพระราชทาน
ไม่ใช่พระราชทานมันคือ
จะตายแล้ว โดนเอลสู่ซ้ำเติมอ่ะช่วยเราด้วย รอเรามีดูดเลือดเราจะตบให้กับบานลั่นเลย
พลังที่เกินการหยั่งรู้จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเจ้า
อะไรครับ
หืม ฮะ อยู่โรงพยาบาล
มันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการปลอบประโลมพวกอ่อนแอ
ป้าก็อยู่โรงพยาบาล ดูลุงอยู่โอ้ยมันปาโบกิงกี่มาแล้ว เอาไหม
ใช่จัดเลยจัดเลยจัดเลย
โอ้ดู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 
โอเคครับครูการขู่ได้ผลด้วย
การขู่ด้วยคุณหมีมันมีสิ่งมีชีวิตแอบอยู่ในเนี้ย
เพราะงั้นหนีไปนะ ใช่จัดเลยจัดเลย
สักปาบไหม
ไม่น่าพูดเลย ต้องมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนี้
กำลังปล่อย skill
บองเกงกิ
เอลซูยานะเอลซูยานะ ตายแน่ตายแน่
โอเคเสียงเหมือนก็อดซิลล่าคำรามเลยเมื่อกี้
โอ้โหซิลล่าขับลา
จะหล่อเลี้ยงจิตใจ
ภาคใหม่มีผีเสื้อกลางคืนด้วย
แล้วก็
ผีเสื้อกลางคืนชื่อว่าวาเลนติโน
ฮะ ก็แอบโฆษณาเหรอ
ฮะ
ก็แอบโฆษณาเหรอไม่ดีนะ
แอบโฆษณาอะไรอ่ะ
ไม่ดีนะไม่ดีนะ
I don't know I don't understand ด้วย
เราก็ลง YouTube แล้วก็
มันชิวเชียนชิว
Double kill.
มันมีชิวเชียนมาด้วย
เอ้ยเตรียมใช้ฮะ
โอ้จะทำไงดีวะเนี่ยอยากเล่นไอเดนอ่ะอัดคลิปเล่นไอเดนอ่ะไม่
เตรียมใช้ฮามิฮามิห้าเลย แต่ขั้นแรกเราต้องลงคลิปใน
หอยช้าง
YouTube ก่อน
โอ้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 
ดูซิว่าคลิปนี้จะไปได้สวยหรือ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ดูคลิปดูซิว่าคลิปนี้จะไปได้ไปไหนไปนอนลง
ช่วยด้วย
ไอ้ยเสียงช่วยด้วยเนี่ย
เห็นสภาพเรื่อง
เออ
ร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็โดนกระสุนพระราชทาน
ความปรารถนาที่จะได้เห็นมังกร
ความปรารถนานั่นไงมังอันนั้นน่ะ แย่มะขามป้อมอ่ะ แย่มะขามป้อม
ทำไมบอกมันเล็กจังเลย
ฮะปกติ
ก็เดี๋ยวไปปล่อยบอลกิงกิเพื่อไปขู่ศัตรู
โบเก่งกี่คู่ศัตรู
เพราะว่าบอลกิงกิมันเบามากแล้วไม่มีศัตรูไหนโง่หรอกแต่แค่ปาขู่เฉยเตรียมเปิด
มา เราแค่ทำให้ตัวเราดูหน้าเกมขามขึ้นเฉยๆ
เออ
อู้ชิต
เอ้ย
อ๋อกระสุนพระราชทานเต็มกะโหลก
ก็ดูน่าเกรงขามดีขึ้นจริงๆนะหลังจากปาบอลกิงกิ
กลับบ้านทุกรอบเลย
ไม่เราไม่ได้อัพไงเขาก็น่าจะรู้ว่ากลับมาทุกรอบเพราะว่าเขาสะกิดทีนึงแล้วก็ ปวดหัวแล้ว
รู้ว่ารักแต่ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้
ถ้าทำไมก่อนทำประตูบ้านก่อนเป็นอย่างนั้นนะ
ปกติ
จริงๆมันก็เขย่าดีแล้วเขย่า
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด โอ้ยทำไมบัตเตอร์ไฟอันคิวเยอะจังเลยติดปีกแล้วก็โดดใส่หลังชาวบ้านเขาเหรอติดปีกเยอะ ไม่อย่ายุ่งกับชาวบ้านเขา
โอ้
หูดูเลือดจัง
เมกาคิวโอคิวเมกาคิว
ไอ้ รอเร็วสร้างวงไว้แล้วไม่ได้ลำ
อืม
เหมือนสร้างเป็นพิธีเฉยๆแล้วก็ไป อิลูเมีย เกลียดว่าโอ้ บัตเตอร์ไฟมันเป็นแอเรียลประเภทไหนเนี่ยแอเรียลประเภทไหนอ่ะ โอ้ยตายกันเกินกาด
Your tower a speed of free day
คะแนนแบบ
เฮ้ยแต่อย่างนั้นเราก็นำนะ
ใช่ นำมาก
นำ
5-22อ้าว
เราอยู่ฝ่าย
ปักกิ่งอ้าวท้องติดคีบอีกต่างหาก
เราอยู่ฝ่ายแดง
ไม่ใช่
เอ้ยเรา
ทำไมมันต้อง skill ติดคีบ อีคีเวนอีคีเวน ฝ่าไปในคำเกือบหยาบแต่มันหยาบอยู่แล้ว
ฝั่งเรากำลังไปได้สวยเลย
ตายเหอะขอร้อง
เออรวมขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว คลิปนี้ต้องลงใน YouTube แล้วก็ไปแปะลิงก์ YouTube ใน message
อลิสมา I wanna beat you pussy ช่วยด้วย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เป็นไงล่ะกินน้ำแข็งใสเลยมีไอวอไอดีติงเด็บติงเดเชียน
ซูเปอร์คีป โดนจับยัดกล่องพัสดุแล้วก็ส่งออก
เธอรักฉัน ฉันรักเธอมาที่ไอศครีมแก่เธอเยี่ยมาก
อะไรวะอ๋อ
ปี้ชิลิ
Your tower has been destroyed.
โอ้ ย
An enemy has been
ดูนะฮะ องค์กร
โอ้โหป้อมเราโดนไถยังเป็นว่าเล่นเลย
เราตีคลิปไม่ตาย
ก่อนป้อมบน
แป๊บหนึ่งเคลียร์คลิปอยู่ปล่อยการ์ตูนพระราชา
ด้านบนสะดวก เหมือนตอนนี้
มีอะไรกด skill ulti ไปก่อน
เหมือนตอนนี้น่าจะเดี้ยง
Enemy double kill.
ใช่เหมือนจะเดี้ยง
ดูท่าชาวไซย่าน่าจะกำจัดพวกเราหมดแล้วแหละ
ได้ <laughs> เรียกว่าโดน วอขาดไม่เสียดายไม่มีวอ
แย่มาขามป้อมตายไปแล้ว
โอเคงั้นเราแพ้แน่นอนเลย
โอ้มาหลอดจะเป็นศพskill ไม่ถึงตึงๆโอ้ไม่ เรียบร้อยเธอเคยเห็น support ที่ฆ่า mage ตายไหม
อะไรอะสปินเนอร์ฟรีเดย์
โอ้อีหอยช้างนี่ อีหอยช้าง
โอ้โหเปิดอันตีใส่ทีนึงหน้าสั่นเลย
โอ้หลบกระสุนพระราชทานแบบใด ออกไปอีช้างน้ำ
หลบกระสุนยังไงให้โดนเต็ม
หลบไปอีช้างน้ำ
กู
ช้างน้ำ
ส่งกระสุนไปขู่
โอ้กระสุนพระราชทาน
ทำไมต้องส่งกระสุนไปขู่ด้วยนะคือคำถามเพราะว่ากระสุนเรานั้นระเบิด
สุด ส่งบอกเก่งกี่ไปขู่
เพราะว่าเบากิงกีอันนั้นเบามาก
กลับบ้านได้มาจากกันนะเนี่ย
มันทำได้แค่ให้ศัตรูจักรจี้มึงโดนดีโดโปะใส่หน้า
เดินเดินปวดแสนนะฟังเขามาเอาอีโต้สับกะโหลกอะ
ไม่ได้อีโก้แต่สรุปเหมือนเอา
อีโก้
อีโก้
อีโก้ตึงๆครับโอ้ย
ตายโอ้โหเขากล้าบุกเข้ามาถึงป้อมมาเลยเหรอเขาต้องชั่วร้ายเออ
ตาย เขาคือประธานลูกประธานบริษัทตูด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 ู
นี่ก็
เขาจะแช่
ตอนนี้กรดีดเด้งเป็นลูกองุ่นเลย
ดีเด้งไม่รู้ว่าคุณ
โอ้ย
บอกเคียงกี่จะมาแล้วเราจะขู่ชาวบ้านให้เขาได้รู้ว่าเจ็บจัง เจ็บจัง
เออ
กดอันติใส่ เออเก่งมากพระมหาเทวีเจ้าสกอร์โคตรน่าเกลียดเลยสกอร์โคตรน่าเกลียด12 นาทีแล้วนะเนี่ย เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ปลาจากของแสบแสบ skill มันไม่ตรงอ่ะ
โดนบอดโดนนี่ตีตายอีกโอ้
เอาบัตเตอร์ไฟเปิดฮาคีแล้ว
มันกล้าบุกเข้ามา
บัตเตอร์ไฟมันเปิดฮาคี บัตเปิดฮาคี บัตเตอร์ไฟมันเปิดฮาคี เราทำอะไรไม่ได้เลย
นอกจากดูป้อมระเบิดแล้วก็คน
อิลูเมียมันจะโดนตีตายอิลูเมียโดนป้อมตีตาย
โอ้โหแต่ป้อมมันก็ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ปกติ
จัดเลยจัดเลยอันติดเลยไหม
อันตีเหรอเราต้องเอาเอ้ยพวกนี้มึงทำหอยอะไรกันเนี่ยโดนตบจรบเลยพวก ช้างน้ำ
พวกหัวขวด
หัวขวดทะเลมีคนสังหารดีอาแบ็กดีอาแบ็ก เรียบร้อยไม่เป็นซากก็เป็นศพแล้วมั้ง
แล้วเราต้องรีบตีป้อมคืนก่อน ก่อนมันไปตีป้อมนี่ นี่ทำนี้สะดวกเลย
แป๊บนึงโอเคโอ้โหข้างนอกอย่างนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยยิงป้อมแตกบอล
เพราะ
บอลเกงกี
กิงกี่ยังไม่ตันเลย
บอลเคนขีเพราะเราเพิ่งเลเวล11แล้วก็มีกิฟมันหน้ามาด้วย
ทำไมเวลน้อยจังเลยจะว่าไป
ปกติ เราแพ้เราไม่ค่อยได้ตังค์มา
โดนกระสุนพระราชทาน โปะหน้าเต็มเลย
เรียบร้อยใครสั่งอะเรียบร้อย หนูเฮเลน AFK ปะนะ หนูเฮเลนโอเค สาบานกับข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าจะไม่ AFK และเจ้าด้วยที่จะไม่ AFK ไอ้นั่นอีกแล้ว summer เหรอฤดูร้อนกระสุนพระราชทานผ่านมา Do you Did you see that? I see that before it coming. Flicker ยังไม่ได้ใช้เลย
มันเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ย
มีปลาบูที่ไหนไม่รู้ถือดาบแล้วก็ตบชาวบ้านเขาไปทั่ว
โอ้ปับ ปะบูถือดาบถ้าเราจะเอาคิวไปอยู่ตรงเราก็ให้
ที่ขนาดแบบพระอัลเลอฮ์ยังเอาไม่ลงอ่ะ
นะ
อ๋อไอ้นี่เล่นของสูง โอ้ใครเปิดคอนเสิร์ตใครเปิดคอนเสิร์ต
ทุกอย่างมันเจริญมาก
โอ้ยไม่ต้องมามาดอีพวกกาลิก จะตายเราจะตายเราโอ้ yes sir What are you doing
โอ้โหมันกล้าบุกเข้ามาในป้อมแล้วป้อมระเบิดแน่เรียบร้อยป้อมระเบิด
แม้ฉีดเลเซอร์มาตาพิกุนังเหตุ
เอือแพ้
เรียบร้อยจ้า15 นาทีจริง
เออ
ได้เหรียญมา27 บาท
แต่
บอกเลยครับว่าตื้อ
อย่างน้อยก็เวล อะไรวะ
ร้องไห้แบบไหน ว้าว180ยาวว้าวยาวยาว โอ้ my god โอ้ my god มีคน AFK เหรอเนี่ยมหัศจรรย์เราคิดว่าเราควรจะทำสิ่งนั้นแล้วแหละแบบไม่มองแบบผู้ชายแบบ จะจบการสนทนาเพียงเท่านี้หรือเปล่า
ค่าจบ
โอเค
บ๊ายบาย
<laughs>